อยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหมคะอยู่มานานหรือยังอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อยู่มาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนค่ะ
ค่ะแล้วมีการเซ็นสัญญาไหม
ยังไม่มีการเซ็นสัญญาค่ะ
ค่ะแต่มีเพลงออกมาแล้วเพลงชื่อว่า
ใช่ค่ะ เพลงได้หมดถ้าสุดพอค่ะ เพิ่งออกไปประมาณ หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆ
ค่ะแล้วยอดวิวเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่ สามล้านห้าแสนหรือเปล่า ใช่
ค่ะสามล้านห้าแสน
ค่ะ
แบบนี้สามล้านห้าแสนมันมันจะได้เงินต่อเดือนเท่าไหร่อะค่ะ
ล้านหนึ่งต่อสามหมื่นก็สามล้านวิวประมาณเก้าหมื่นประมาณ
แล้วน้องน้องอ่านได้เงินจากตรงนี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ แล้วก็อนาคตก็น่าจะไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่ได้
เพราะว่าตอนที่หนูตัดสินใจออกมา พี่เขาบอกว่าถ้าอนาคตถ้าเพลงนี้ดังขึ้นมา น้องไม่ได้ส่วนแบ่งตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ หนูก็ไม่ติดใจอะไรค่ะ เพราะว่าหนูออกมาแล้วค่ะ
แล้วจริงๆเราติดใจได้ไหมคะถ้าน้องจะเรียกเงินได้ไหมคะ
คือ คือเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่ามันแล้วแต่ข้อตกลงวิสัญญาถ้าน้องตกลงกับเขาว่า
ค่ะ
ส่วนแบ่งเท่าไหร่นะเจ็ดสิบสามสิบไหมโอเคเจ็ดสิบสามสิบแต่เขามีเงื่อนไขอยู่ต้องเป็นนักร้องในค่ายเขาตรงนั้นนะเขาถึงจะให้แบบนี้
ค่ะ ตอนแรกแบบ
อืม
มันก็เป็นไปตามข้อตกลงนะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วทำไมน้องอ่านถึงไม่อยู่ต่อไปจนถึงขั้นเซ็นสัญญาแล้วก็อยู่กับค่ายนี้ยาวไป
เป็นเพราะว่าหนูเอ่อเรียนไกลด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนูเรียนเรียนอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้วก็ค่ายตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ทางการไปมาหาสู่ก็คือลำบากนิดนึงค่ะ
ค่ะ หนูต้องคอยเดินทางใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ ฐานะของหนูก็ไม่ค่อยมีด้วย ก็คือเดินทางก็ หลายบาทอยู่ค่ะ ประมาณนี้
ค่ะแล้วเริ่มแรกเลยหนูเข้ามาอยู่ในค่ายนี้ได้ยังไง
ก็คือพี่เขาโพสต์ค้นหานักร้องเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ ก็อยากได้นักร้อง
ค่ะ
สี่ถึงห้า คน เพื่อจะมาเป็นนักร้องของค่ายทีนี้หนูติด
ค่ะ อือหือ
สิบสอง คนสุดท้ายก็เข้าไปในรายการของเขาประมาณ สี่ถึงห้า อาทิตย์ค่ะก็โดนคัดออกค่ะ
อือหือ แต่ว่าสุดท้ายก็คือได้ได้เข้ามาอยู่
ตอนแรกก็คือยังไม่รู้ว่าตัวเองได้เป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ อืม
ทีนี้พี่เขาก็ประกาศว่าทุกคนที่ตกรอบได้เป็นศิลปินเดี่ยวทุกคนนะ
อืม
ทีนี้ใช่หนูก็ทีนี้หนูทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าหนูย้ายมาเรียนที่นี่แล้ว
ค่ะแล้วเหตุผลที่หนูมีความฝันอยากที่จะเข้าค่ายนี้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าหนูชอบพี่เจนนี่ค่ะ ชอบมาก
ค่ะและคิดว่าวันหนึ่งเราก็จะได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง
ใช่
ได้สานฝันตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนหน้านี้หนูก็มีงานของตัวเองด้วยถูกต้องไหมคะมีรายได้
ใช่ค่ะ หนู หนูรับจ็อบร้องเพลงค่ะ ตามงานบวชงานแต่งอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าหลังจากที่หนูมาอยู่ค่ายนี้เห็นว่าไม่ได้รับงานเลยแล้วเหตุผลอะไรถึงไม่มีงานงานเดิมๆที่เขาเคยจ้างเราหายไปไหน
เขา มันมันก็ไม่มีงานค่ะ ไม่เคยมีงาน
หรือว่ามันจะต้องผ่านค่ายหรือเปล่าคะแล้วราคามันอาจจะสูงขึ้นอย่างนี้ไหมคะ
ซิล ใช่ ค่ะ มันผ่านค่ายค่ะ
ก็เลยทำให้หนู พลาดโอกาสที่จะรับงานรับเงินตรงนั้นไปถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกับงานรีวิวสินค้าเห็นว่าเด็กในค่ายก็จะมีการรีวิวสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้ค่าตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะ
มันมีรีวิวสินค้าสองสินเราสองรีวิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูได้รีวิวสองสินค้าก็คืออ่ารีวิวละสามร้อยบาทค่ะ
รีวิวละสามร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วหนูเคยเหมือนขอเพิ่มไหมคะ
คือหนูคิดว่าหนูได้ส่วนตรงนี้แล้วก็คือไม่มีปัญหา
ทนายเจมส์แบบเนี้ยค่ารีวิวน้องสามารถเรียกมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีสัญญาไม่ได้มีอะไร
คือ เข้าใจฮะมันแล้วแต่เขาจะตกลงอะนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้รู้จากเขาคือเขาเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้มีข้อตกลงเรื่องของการรีวิวสินค้าถูกไหม
ค่ะ
ใช่
เราเข้าไปเนี่ยคือเขาก็จะมีในเรื่องของการที่จะปั้นเรานู่นนี่นั่นถูกไหมครับมันมันมีอะไรที่ลึกๆกว่านั้นหรือเปล่าเราไม่รู้ไงว่าเขา
อืม ค่ะ
สิ่งที่รับน้องๆเข้ามาเนี่ยเราต้องการที่จะปั้นเขาจริงๆหรือว่ายังไงเราไม่รู้นะครับน้องได้แต่งเพลงไหมเพราะเห็นบางคนเขาบอกเขาได้แต่งเพลงด้วย
ได้แต่งค่ะแต่ว่าไม่ได้เอามาทำค่ะ
อ่า อ๋อได้แต่งเพลง
ได้แต่งได้แต่งสองสองเพลงค่ะ
อืมอืมแล้วพี่สงสัยนิดนึงครับตอนที่น้องเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในค่ายเนี่ยเขาพูดบอกน้องก่อนเลยไหมว่าจะแบ่งให้เจ็ดสิบสามสิบ
ค่ะ
อืมก็ก่อน
แต่ต้องเซ็นสัญญาก่อน
ก่อนที่ทำเพลงก่อนจะทำเพลงก็คือเขาตกลงกันว่าอ่าจะได้ส่วนแบ่งเจ็ดสิบสามสิบนะคะหนูได้สามสิบพี่เขาได้เจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่พอได้แล้วเพลงทะลุเป้าแล้วเป็นไงต่อ
ใช่ พอเพลงทะลุก็มันมีแชทหลุดไปไงคะพอมันมีแชทหลุดไปทีนี้หนูก็เลือกที่จะอ่าไปบอกพี่เขาว่าพี่คะแชทหลุดนั้นเป็นแชทของหนูเองนะคะ
แชทอะไรคะ เผื่อคุณผู้ชมไม่ทราบ
เป็นเป็นแชทที่หนูคุยกับพี่วงเก่าวงดนตรีเก่าค่ะซึ่งหนูอ่ะยืมตังค์เขาไป
ค่ะ อืม
แล้วเขาทักแชทมาแบบน้องมีตังค์ไหมซึ่งเขาคิดว่าหนูอยู่ค่ายหนูคิดว่า
น่าจะรวยละมีเงินละ
น่าใช่น่าจะมีตังค์อะไรอย่างนี้หนูก็บอกพี่หนูไม่มีเงินหนูไม่มีงานเลยนะคะหนูบอกพี่เขาไปแบบนั้นแล้วทีนี้หนูไม่คิดว่าพี่เขาจะแคปลงพอแคปลงปุ๊บอ่าอ่าพี่เจนเขาก็ส่งส่งแชทนั้นอะค่ะมาในกลุ่มของศิลปินรวมกันแต่เขาอะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นหนู
ค่ะ ค่ะ
แต่หนูรู้ตัวว่ามันเป็นของหนูทีนี้หนูก็เลือกที่จะเงียบในแชทกลุ่มแต่ทักแชทพี่เขาไปแทนว่า
อือฮึ อือฮึ
ทักไปว่าพี่คะแชทนั้นเป็นแชทของหนูเองนะเป็นแชทของหนูแล้วทีนี้หนูบอกว่างั้นหนูขอออกจากค่ายเลยนะคะแบบหนูขอออกเลยเพราะว่าถึงอยู่ไปก็อึดอัดเปล่าๆค่ะเพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีงานไม่มีเงินค่ะก็เลย
ค่ะ ค่ะแล้วพี่เจนนี่ว่าไงบ้าง หนูขอลาออก
พี่เขาไม่ว่าอะไรเลยค่ะนอกจากพี่เขาบอกว่าคนเรามีทางเดินของเราอยู่แล้วซึ่งถ้าน้องจะเลือกทางเดินไหนพี่เขาไม่บังคับอยู่แล้วค่ะใช่
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วในลักษณะแบบนี้ขอขอย้อนไปเรื่องเรื่องเพลงที่ที่มียอดวิวเป็นล้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าตัวน้องเองอยากจะเรียกร้อง เพราะเป็นเสียงน้องเองอย่างนี้ได้ไหม
คือเรียนอย่างนี้คุณพี่ธัญญาครับ
ค่ะ
เอ่อผมต้องถามน้องเนี่ยว่าตอนที่จะทำเพลงเนี่ยเขาบอกว่าเราได้ได้เจ็ดสิบสามสิบถูกไหมแล้วเขาบอกด้วยไหมว่าจะต้องเซ็นสัญญากับเขาก่อนถึงจะได้
บอกค่ะบอกค่ะ
ยอดนี้ อืม แล้วแต่สัญญาเขาไม่ได้มาให้เซ็นถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาตั้งใจว่าจะนัดรวมเซ็นกันทุกคนพร้อมกัน
อืมอ่ะโอเคประเด็นก็คือพอยอดวิวสูงขึ้นเนี่ยเขาบอกไหมว่า ระยะเวลาในการที่จะแบ่งเนี่ยหนึ่งล้านแล้วแบ่งเลยสองล้านแล้วแบ่งหรือสามล้านแล้วค่อยแบ่งหรือยังไง
ก็คือเหมือนถ้าสมมติว่า YouTube รวมรวมให้ทีนึงก็คือเขาน่าจะแบ่งเลยประมาณ
อันนี้เขาบอกเหรอเขาพูดเองใช่ไหมหรือว่าไงอืม
ใช่ค่ะ แต่คือหนูอ่ะไม่หนูเคยทักไปถามผู้จัดการว่า หนูเคยทักไปถามผู้จัดการว่า พี่คะค่ายอดวิวหนูที่หนูทำ เอ็ม วี ไปอ่ะมันมีมันเป็นมันใช้อ่ากี่บาทคะอะไรอย่างนี้แล้วพี่เขาบอกว่า เดี๋ยวพี่มาบอกนะแล้วพี่เขาก็หายไปหนูก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่กล้าไปเจาะจงเยอะหนูก็เลยไม่ได้ถาม
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ถามตรงนี้ค่ะ
ติดลูกเกรงใจว่างั้น
ใช่หนู
ค่ะ
อืม
เกรงใจ
จุก